มีหลายคนถามเข้ามานะคะ วิธีการเชิญเพื่อนมาถูกใจเพจทำไง เรามาดูกันเลยจ้า วิธีการเชิญเพื่อนมาถูกใจเพจนะคะ 1ไปที่เพจเลยค่ะ เรื่องเพจที่มานะคะ ปึ๊บก็จะขึ้นหน้าจอนะคะ อันนี้เจอแล้วค่ะ สอนออนไลน์แบบจับมือนะคะ เราก็ลงมาเลื่อนหน้าจอลงมาเรื่อยๆนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจ้ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีเชิญเพื่อนให้ถูกใจจ้ะ แล้วก็กดจิ้มลงไปเลยค่ะ เชิญเพื่อน แล้วก็เลือกเอานะคะ หรือจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่เรา จะเลือกทีละคนก็ได้นะคะ ครั้งหนึ่งเขาให้ไม่เกิน 50 คนต่อ 1 ครั้งค่ะ โอเคนะคะ อันนี้เชิญแล้วค่ะ ติ๊กเชิญ ให้เพื่อนมากดถูกใจเพจเรานะคะ ปึ๊บปึ๊บเชิญทั้งหมด 20 คนไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็รอให้เพื่อนมากดถูกใจ แล้วก็เดี๋ยว Facebook เขาก็จะแจ้งมานะคะ ตรงกระดิ่งค่ะ แจ้งเตือน แค่นี้ค่ะ จบค่ะ